กินได้รังนกอ่ะ อันนี้ก็เป็นอาการของคุณตาหลังจากที่เราใช้ อาหารกระตุ้นเซลล์นะคะ ร่างกายกลับมา ทำงานยังไม่ปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเนื่องจากว่าคุณตา อายุมากนะคะ เซลล์ก็จะมากไปตามอายุคุณตา แต่เซลล์ต่างๆเริ่มกลับมาฟื้นตัวนะคะ จากที่นอนไม่ได้ อยากที่นอนอย่างเดียว ลุกนั่งไม่ได้ ทานอาหารไม่ได้นะคะ มือใช้ไม่ได้ ขาแขนใช้ไม่ได้รีบนะคะ ตอนนี้ก็กลับมารับรู้พูดคุย ประสาทสัมผัสแล้วก็ความจำก็คืนกลับมานะคะ สามารถเคลื่อนไหวอวัยวะต่างๆในร่างกายได้อย่างดีนะคะ ระบบขับถ่าย ระบบปัสสาวะกลับมาทำงานนะคะ วันนี้ก็พาคุณตาไปเดินค่ะ วันนี้ทานได้เยอะนะคะ ทานได้เยอะมากขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ